สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นวงกว้าง หนึ่งในเรื่องที่ได้รับผลกระทบอย่างมาก นั่นคือเรื่องของอาหารนั่นเองค่ะ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้กับ สิบสอง ล้านครัวเรือนทั่วไทย โดยมีภารกิจกระตุ้นให้ประชาชนปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคในรั้วบ้านและต่อไปนี้คือเส้นทางสู่ความสำเร็จของจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ค่ะโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ เพื่อไปสู่การปฏิบัตินะคะเก้าสิบวันความมั่นคงทางอาหารนะคะก็คงจะต้องเริ่มจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนนะคะเป็นตัวแบบเป็นต้นแบบเป็นผู้นำ ในการทำนำร่องนะคะแล้วก็ขยายผลไปค่ะ โดยกลุ่มการพัฒนาชุมชนนะคะโดยพัฒนาการจังหวัดขยายผลไปยังพัฒนาการอำเภอแล้วก็ไปยังชุมชนต่างๆค่ะนะคะเพื่อเรามาร่วมกันสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยกันค่ะ
การสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนให้เกิดความเข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แนวทางหนึ่งที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภูเลือกใช้ก็คือการทำเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชน โดยเริ่มจากพวกเราที่เป็นข้าราชการนี่แหละครับว่า ในการดำเนินการต่างๆ ในส่วนของ หัวหน้าส่วนในระดับจังหวัด ในส่วนระดับอำเภอ แม้จนถึงในระดับตำบลนะครับ การดำเนินการต่างๆเนี่ยผู้นำต้องทำก่อนนะครับ เราตั้งเป้าไว้ว่าทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนในจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยจะต้องปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองเพื่อความมั่นคงทางอาหารครับ ซึ่งใน ขณะนี้ก็ปรากฏเป็นผลเป็นรูปธรรมนะครับ
หลังจากที่เราได้ไปเยี่ยมชมบ้านพักของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูแล้ว ดิฉันจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมบ้านพักของบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งค่ะ ก็คือท่านนายอำเภอเมืองหนองบัวลำภูค่ะ เราจะไปดูกันว่าในวันหยุดแบบนี้ท่านทำอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ถึงตอนแล้วทางของกรมการพัฒนาชุมชนก็เป็นนโยบายที่สำคัญที่ดีนะครับในช่วงวิกฤตโควิดเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในด้านอาหารนะครับแล้วก็มีการแบ่งปันเรื่องของพันธุ์ผักพันธุ์ผลไม้ มาทำแปลงเองปลูกเองแล้วก็เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทางผู้นำหมู่บ้านผู้นำตำบลคือกำนันผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยไปขยายผลต่อนะครับทำเป็นของตัวเองที่บ้านนะครับเพื่อไปขยายต่อให้กับชุมชนให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเมื่อทำชุมชนทำแล้วครอบครัวทำหมดทุกหมู่บ้านแล้วเราก็จะมีอาหารที่จะเหลือกินแล้วก็สร้างความมั่นคงในเรื่องของอาหารได้นะครับ
คำว่าบวรหมายถึง บ้าน วัด และราชการสามหน่วยงานนี้ได้บูรณาการงานร่วมกันในปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และวัดแห่งนี้ได้ทำในสิ่งที่เรียกว่านำผักจากหลังบ้านสู่ลานวัด และนี่คือวัดคีรีวันบรรพตค่ะ
ปลูกผักใครก็ปลูกได้ แต่ว่าความเข้าใจในการปลูกผักทำยังไงให้มันสวยมันโตมันมีคุณภาพ นั้นเป็นเรื่องสำคัญ
ปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในวัด พัฒนากรก็จะมีหน้าที่ในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็มีการประสานงานระหว่างวัดกับชุมชนนะคะ
ชาวบ้านมีพืชผักสวนครัวอะไรที่จะเติมในทางวัด เขาก็จะแบ่งเอาผักแนวนั้นมาเติมในพื้นที่ทางวัด พระอาจารย์ก็คือทำให้ดูอยู่ให้เห็นก่อน เขาเห็นความตั้งใจจริง เขาก็ เข้ามาและช่วยเราอย่างเต็มที่ กลุ่มเป้าหมายเราเจ็ดสิบครัวเรือน ในในปีนี้ ที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ค่ะสำหรับโรงเรือนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นโรงเรือนผักเกษตรอินทรีย์ค่ะ โดยโครงการ ยู ทู ที นะคะ ได้ทำร่วมกับสสสค่ะ จัดทำขึ้นนะคะเพื่อเป็นกลุ่มศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชน โดยวันนี้นะคะเราก็ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จัดตั้งโรงเรือนนะคะ จากวัดคีรีวันบรรพตบ้านพนมพัฒนาค่ะ
วิถีชีวิตของชาวบ้านจังหวัดหนองบัวลำภู บ้านกับวัดนั้นมีความสัมพันธ์เกื้อกูลส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างเหนียวแน่น บ้านวังหินซาเป็นตัวอย่างหมู่บ้านในการประสานความร่วมมือในการสร้างความมั่นคงทางอาหารกับส่วนราชการ นั่นคือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอ ไปดูกันค่ะว่าชาวบ้านทำอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ
สำหรับหมู่บ้านวังหินซาก็ได้เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริ ขององค์สมเด็จพระเทพ
ในฐานะที่เป็นพัฒนากรประสานงานตำบลนะคะ ที่ได้ ลงพื้นที่ร่วมทำงานกับชาวบ้านวังหินซานะคะ ก็เห็นความพร้อมเพรียง ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการดำเนินงานสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางวัดนะคะ ทางโรงเรียนหรือก็ที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะ
หลังจากเฮ็ด เก้าสิบวันสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับแล้วก็ได้ต่อมาแล้วก็ได้รับโครงการนะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนำหมู่บ้านชุมชนของเฮาได้พากันเฮ็ดได้พากันทำแล้วก็สร้างความสำเร็จเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบได้รับรางวัลนะครับโล่พระราชทานนะครับจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
อุโมงค์พอเพียงค่ะ
ปกตินะครับบ้านวังไส้เนี่ยหมู่ที่เก้านะครับเป็นครัวเรือนต้นแบบมีอยู่แล้วสิบหลังคาครัวเรือนนะครับแล้วขยายผลไปเรื่อยๆนะครับผมกล้าการันตีนะครับในหมู่บ้านชุมชนของผมนะครับ ทุกหลังคาครัวเรือนนะครับปลูกพืชผักสวนครัว ครบทุกหลังคาครัวเรือนครับ
การปฏิบัติการของเราภายใต้ เก้าสิบ วันของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งก็มีพัฒนาชุมชนของอำเภอและก็จังหวัดได้มาเป็นพี่เลี้ยง โดยเรายึดเอาหลักของเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเข้ามาปฏิบัติ ที่นี่ก็สามารถที่จะเป็นคลังอาหารให้กับตำบลหัวนาได้ แล้วก็เป็นทั้งศูนย์เรียนรู้ให้กับพี่น้องของเราในตำบลได้มาศึกษาทั้งหมด สิบหก หมู่บ้านของตำบลของเราก็มาเรียนรู้ที่นี่
ดิฉันก็เป็นชาวบ้านในตำบลหัวนานะคะ ก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่กรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ได้ สร้างโครงการดีๆนี้ลงมาที่ตำบลหัวนาค่ะ หนูรู้สึกชอบมากเลยค่ะ โครงการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จพี่น้องของเราในตำบลของเราถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภค เลี้ยงได้ทั้งตำบลทั้งอำเภอและทั้งจังหวัดค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการปลูกผักสวนครัว เก้าสิบ วันนะครับ ได้มาเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่น้องนะครับของชาวจังหวัดหนองบัวลำพูของเราในยุคที่มีโรคระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็คือพวกเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยการผลักดันของทีมงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำพูทั้งหมดนะครับ ทั้งระดับจังหวัดอำเภอนะครับ แล้วก็ภาคีเครือข่ายของเราเทศบาลอบตนะครับ ช่วยกันขับเคลื่อน แม้จะปิดหมู่บ้าน สาม เดือน พวกเราก็สามารถอยู่กันได้ด้วยการปลูกผักสวนครัวอย่างที่เห็นนี้ครับ
วันนี้นะคะผู้ว่าก็ชวนผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะมาทำกับข้าวรับประทานกันวัตถุดิบนะคะเราก็ได้มาจากโครงการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัว สู่ความมั่นคงทางอาหารนะคะแล้วก็กว่าจะมาถึงภาพที่เราเห็นสวยๆกับข้าวสำเร็จรูปนี้แล้วนะคะก็จะมีเกิดนวัตกรรมต่างๆขึ้นมานะคะมาสู่พาข้าวในวันนี้ค่ะก็ชวนนะคะเดี๋ยวเชิญผู้นำทุกท่านร่วมรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ
ชิมดูเลยค่ะ ติได้
ค่ะ แล้วเราก็จะรับประทานขออนุญาตยืนเลย